เปรี้ยวเปรี้ยวไม่ได้ฝาเอานี่โป่งแล้วเอาเก็บเลย
โอ้โห
น้ำนะระวังน้ำนะ
ผลไม้ข้างทางเอาเต็มที่ขี่เต็มส้วม
เขาบอกว่านกกินน่ะเป็นบุญ
เออ
คนเก็บกินยิ่งดียิ่งมหาบุญเลย
อ่า
มาหาก็มาหาเนาะจะชื่อมาหาเนาะ
ก็ มาหาเนาะ
ไม่มาหาบุญได้ไงก็มาหาเนาะ
มหาพุทราครับ
มาหาพุทราหาผลไม้สด นะ กำลังมาหาผลไม้
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถูกเยอะเลยเนี่ย
มาหาผลไม้ตามฤดูกาล
เอา
เขาบอกเจ้าของหัวก็ต้องค่อยๆแทะกินงี้เลย
เออ
ที่จะต้นเนี่ย
อ่า ที่มันตาบอดเหรอ
สมศักดิ์ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ
นั่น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 บอกแล้ว
โอ้ย
โกงแห้งแนะนำตายของเนี่ย
เขาเรียกมันหวงต้นอ่ะพุทรามันหวงต้น
โกงแห้งแนะนำตายของในน้ำมัน
มันหวงลูกมันอ่ะ
น้ำที่น้ำตายของเนี่ยโกงแห้ง
เออ
โอ้ยฝาด จิ้มเกลือ
โกงปลาแบบมันเปรี้ยวเลย
เนื้อไส้เลย
เวลาเอาไปแสบก็มันมาแสบพอดีเนาะ มันก็เล็กมันก็เล็กไม่แสบ
อุ้ย
ก็มันน้อยรถกันละ
จัก เจ้าของเขาจะมาด่าวะเหรอ
ไม่รอไม่ได้หรอก
เอาเถอะ
โอ้เขาหวงอะไรอ่ะ
ของแบบ
เขาไม่หวงหรอก
รถตัดพ่อ ที่ไปได้หรอ
พุทราเปรี้ยวอย่างเงี้ย
ที่ดินนี้อยู่
โอ้ยหนังเปื่อยหมดเลย
ตักผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ
หนังถลอกเลย
เออสมศักดิ์
มันเกี่ยวเลย เนี่ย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 
นะเอาชี้ชี้ชี้
เนี่ย เนี่ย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  กำลังเหลืองเลย
อะไร
เนี่ยบอก
อะไร
เนี่ย
ผมไว้
เจอแนวแสบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ผมไว้ เอา เปิดเจอกันรวบ โอเคเรียบภาพเลย ลงมาใต้มือเลย
ผมเห็นเมื่อกี้นี้ ได้เปล่า
โอ้แล้ว
เฮ้ยเหี้ยไอ้โดนมือ
ผลไม้ หาได้กินตาม ฤดูกาลครับ นาเกี่ยวเขาก็พุทรานี่แหละครับ
มายัง
พอยัง
ไป เดี๋ยวไปกินเหลืออีก
ขี่เต็มสวมเลย เลือกเอาลูกขาวๆด้วย
แม่งน้ำท่วมหนีมา
เออต้นหน่อยน้ำคมเดี๋ยววะ
ปักอยู่ปักอยู่เลยไปเลย ถือมือมาเห็น
อืม
ไว้หนึ่ง
หนังถลอกเลยเนี่ย
นะ เออ
ไม่เลือดเลย ได้เลือดหน่อยเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลือด
อ่า ไป
ไป
ของฟรีเครื่องแรกมาด้วยเลือด
นี่